ส่องวาเลนไทน์ปีแรกหมากคิมในฐานะสามีภรรยาหวานฉ่ำกว่าครั้งไหน ควงคู่ฉลองวาเลนไทน์ปีแรกในฐานะสามีภรรยาแบบเต็มตัวสำหรับคู่ของหมากปริญและคิมเบอร์รี่ โดยในอินสตาแกรมของทั้งคู่ได้พร้อมใจกันโพสต์รูปสวยๆ ให้แฟนคลับได้เห็นกันด้วย บอกเลยค่ะว่าแต่ละช็อตเดี๋ยวกอดเดี๋ยวหอม หวานฉ่ำแบบสุดๆไปเลย หลังจากที่ภาพถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ ปลื้มใจชื่นใจจังค่ะ น่ารักที่สุดในโลก ฟินมากค่ะ หอมเก่งมาก น้ำตาลหกกระจายเกลื่อนเลยค่ะ น่ารักมากๆ น่ารักจัง สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ